แจ้งข่าวด่วนที่สุดค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปจับตาในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรับเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีการเสนอเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้าให้แค่คนจน อ้างประหยัดงบ และเกิดอะไรขึ้นกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุในครั้งนี้รวมไปถึงรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ เดี๋ยววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ ถือว่าเป็นกระแสมากเลยนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งล่าสุดมีการเสนอตัดเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้าให้คนจนนะคะ เฉพาะคนจนอ้างประหยัดงบชี้ตอนนี้รัฐบาลกำลังทำอะไรกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้นะคะ Esan Zap อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจ Facebook นะคะของบำนาญแห่งชาติ ซึ่งก็ได้โพสต์เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2564 ในเรื่องหารือในที่ประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่นะคะ คือครั้งที่ 1/2564 ซึ่งก็มีนายแพทย์วิชัยนะคะ โชควิวัฒน์รองประธานอนุกรรมการคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ เป็นประธานในการประชุม เพื่อพิจารณาแนวทางในการกำหนดนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 ที่ผ่านมาปรากฏข้อหารือสำคัญก็คือ การหารือเพื่อกำหนดการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบกำหนดกลุ่มเป้าหมาย อีกทั้งระบุว่ามีแนวโน้มจะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเฉพาะกลุ่มคนยากจนเท่านั้น ซึ่งกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักในโลกโซเชียลนะคะ เนื่องจากว่า ในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยสูงอายุเนี่ยเป็นสวัสดิการถ้วนหน้าให้กับคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วค่ะ ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวนะคะ ที่ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำหนดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครั้งใหม่นี้ก็คือครั้งที่ 1/2564 ก็ได้กล่าวว่าที่ประชุมนะหารือเรื่องดังกล่าวจริง แต่ยังเป็นเพียงข้อเสนอ เมื่อพูดขึ้นมาก็ถูกถกเถียงหนักมากนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์ที่ทางรัฐบาลสวัสดิการผิดไปหมดจริงๆมีหลายคนมีหลายความคิดเห็นบางคนก็มองว่าหากให้ถ้วนหน้าผู้สูงอายุบางคนที่ได้สวัสดิการบำนาญอื่นๆของทางรัฐจะได้ซ้ำซ้อนกัน ฉะนั้นต้องให้เฉพาะคนยากจน เพื่อจะไม่ได้สิ้นเปลืองงบประมาณ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีความน่าเป็นห่วง เพราะตอนนี้เป็นเพียงหลักการที่หากจะขับเคลื่อนต้องไปหาแนวทางปฏิบัติ ซึ่งยังคงขับเคลื่อนได้ไม่ง่ายในเร็วๆนี้ค่ะ นี่ก็คือแหล่งข่าวที่ร่วมประชุมในวันนั้นนะคะคุณผู้ชมขณะที่กองประชาสัมพันธ์กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ชี้แจงนะคะว่า คณะกรรมการกำหนดนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแสวงหาแนวทาง ในการดำเนินการเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุ ส่วนการพิจารณาของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรียังเป็นขั้นตอนที่ต้องการขับเคลื่อนต่อไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุและก็สังคมสูงวัยของประเทศไทยนั่นเองค่ะ เพราะว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่สังคมสูงวัยแล้วนะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมในวันเดียวกันนั้นนะคะ ก็มีการจัดเสวนาออนไลน์เรื่อง อยากมีรัฐสวัสดิการทำไมต้องเริ่มที่บำนาญแห่งชาติ ผ่าน Facebook บำนาญแห่งชาตินะคะ ซึ่งมีประเด็นพูดถึงเรื่องนี้ในที่ประชุมด้วยนะคะ โดยนายนิมิตเทียนอุดมค่ะ ตัวแทนเครือข่ายประชาชนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยค่ะ ก็กล่าวว่าเครือข่ายก็ได้มีการจับตาแนวทางหรือว่ากระบวนการการทำงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผ่านคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะคะ ที่มีการประชุมแล้วก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมา เพื่อลดปัญหาการรับบำนาญทับซ้อนของผู้สูงอายุ ด้วยการเลือกให้เบี้ยผู้สูงอายุยากจนนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งในขณะที่คุณหนูเกณฑ์นะคะ อินทจันทร์ค่ะ ตัวแทนเครือข่ายสลัมสี่ภาคนะคะ ก็กล่าวว่าแทนที่จะคิดว่าเบี้ยผู้สูงอายุมันน้อย ผู้คนต่างลำบากจากสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุให้เพิ่มขึ้น เพื่อตัวเองได้คะแนนเสียง กลายเป็นว่านับถอยหลัง แล้วก็ลดในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุลง ให้เฉพาะกลุ่มคนที่จนจริงๆ ทางรัฐบาลควรจะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้รับเบี้ยสวัสดิการของทางรัฐบาลให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อหารือนะคะ คุณผู้ชมยังไม่ได้สรุปออกมาชัดเจนจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพราะฉะนั้นยังเป็นข้อเสนอนะคะ คุณผู้ชมเอาละค่ะ ถ้าหากมีความชัดเจนประการใดอย่างไร Esan Zap จะนำเรียนให้ทราบแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปเพราะว่ายังเป็นข้อเสนอแล้วก็หารือ ต้องรอให้ทางคณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติออกมาก่อน ถึงจะเป็นเรื่องราวที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ นี่คือในส่วนของตัดเบี้ยผู้สูงอายุทั่วหน้าให้แค่คนจนนะคะ ตอนนี้ยังคงเป็นข้อเสนอนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ ซึ่งตัวนี้ต้องมีการคัดกรองใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะรับคนจริงๆ แล้วก็ได้สวัสดิการแห่งรัฐจริงๆด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าข้อหารือต่างๆ ก็ต้องรอเข้าครม.เหมือนกัน วันนี้ Esan Zap ก็เลยนำเรื่องราวข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าใครสนใจในส่วนของบำนาญแห่งชาตินะคะ ที่เพจ Facebook บำนาญแห่งชาติเข้าไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมของเบี้ยผู้สูงอายุได้ค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ